สวัสดีทุกๆท่านบน YouTube นะคะ สบายกันดีนะ อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ ช่วงนี้มีซีรีส์จีนดีๆ on air นะคะ โอ้โห ประชันกันในหลายๆ แพลตฟอร์มเลยค่ะ ตาเป็นหมีแพนด้าแน่ๆเลยนะคะ สำหรับ episode นี้นะคะ หวานก็จะชวนเพื่อนๆทุกท่านที่ดูเรื่องสยบรักจอมเสเพนะคะ มาพูดคุยกันค่ะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของตัวละครสำคัญสำคัญในเรื่องนะคะ ซึ่งในตอนนี้หวานตามมาถึงตอนที่แปดแล้วนะคะ อาจจะมีเพื่อนๆที่ดูเลยหวานไปแล้วก็สามารถที่จะมา spoil หวานได้นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครในเรื่องสยบรักจอมเสเพนี้มีอะไรบ้างนะคะ เราต้องมาไล่ตัวละครกันก่อนว่าตัวละครที่สำคัญตอนนี้ก็จะมีพระเอกอย่างแน่นอนนะคะ คือคุณชายกู้จิวซือนั่นเอง แล้วก็มีนางเอกใช่ไหมคะ หลิวอี้หรูนะคะ ก็คือคุณซ่งอี้รับบทนี้ แล้วนอกจากนี้แล้วนะคะเนี่ยสองสองคนนี้เป็นหลักก่อนละกันค่ะ แล้วก็จะมีคนของตระกูลกู้คือฝ่ายของพระเอก แล้วก็ตระกูลหลิวคือฝ่ายของนางเอกนะคะ ตัวตนของพระเอกนะคะ หรือว่าคุณชายกู้เนี่ยก็เป็น บุตรชายนะคะของเอ่อเรียกได้ว่าเจ้าสัวที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองหยางโจวเลยล่ะค่ะ ก็เลยทำให้เขานั้นได้รับการตามใจนะคะ พ่อแม่รักมาก เขาก็เลยดูแล้วว่าเกียจคร้านนะคะ ไม่ชอบเล่าเรียนหนังสือค่ะ แต่ว่าชอบเล่นการพนันนะคะ ชอบฝึกวิทยายุทธ แล้วก็วันๆหนึ่งก็ไม่ได้ทำอะไร เรียกว่าไม่มีอะไรทำนะคะ ทุกวันทุกวันก็ไปเจอเพื่อน แล้วก็ไปเที่ยวที่หอโน้นหอนี้นะคะ ภัตตาคาร แล้วก็สถานแบบเริงรมย์ต่างๆเนี่ย ก็รู้จักเขาเป็นอย่างดีสำหรับพระเอกของพวกเราในช่วงแรกนะคะ เขานั้นดูเป็นเพลย์บอยเลยล่ะค่ะ แต่จริงๆแล้วตัวตนของพระเอกนะคะ ด้วย character เนี่ยเขาแค่เป็นคนแบบเหมือนกับไร้เดียงสาในเรื่องของความรัก แต่เขาเป็นคนที่น่ารัก แล้วก็หัวใจเราจะเห็นแล้วเขาเป็นคนดีนะคะ <laughs> เป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งเลยทีเดียว ซึ่งคุณป๋ายจิ้งถิงนั้นก็รับบทนี้ แล้วก็แสดงออกมาให้พวกเราเชื่อได้จริงๆนะคะ แล้วก็ดูดูเขาแบบอารมณ์ดีนะคะ สำหรับคุณป๋ายจิ้งถิงค่ะ ส่วนทางด้านของนางเอกของพวกเรานั้นก็เรียกได้ว่าเป็นฮูหยินนะคะ เป็นภรรยาของคุณชายกู้พระเอกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งถ้าเทียบกับตามฐานะแล้วเธอก็เป็นเหมือนกับผู้หญิงในครอบครัวของทั่วๆไปเนาะปานกลางถึงแม้ว่าที่บ้านจะทำการค้านะคะ เป็นค้าผ้าอะไรเงี้ยค้าเสื้อผ้าด้วยผ้าด้วยนะคะ นางเอกนั้นก็มีความสามารถทางการทำธุรกิจที่ยอดเยี่ยมแล้วก็การจัดการต่างๆนะคะ นางเอกเป็นคนฉลาดมากๆค่ะ เมื่อเธอได้แต่งงานกับคุณชายกู้แล้วนะคะ ชีวิตของหลิวอี้หรูนางเอกของพวกเราก็เปลี่ยนไปอย่างมากเลยนะคะ นอกจากนี้แล้วเธอก็ยังมีความตั้งใจที่จะเอาละจะต้องปรับปรุงนะคะ <laughs> ทางด้านของคุณชายกู้หรือสามีของเธอเนี่ยให้ไม่ออกนอกลู่นอกทางอีกต่อไป แต่ว่าหนทางนั้นก็จะค่อนข้างลำบากนะคะ ในช่วงแรกๆนี่แหละค่ะ เพราะว่าคุณชายกู้ก็ดื้อมากๆ แล้วก็อยากจะเอาชนะเช่นกันนะคะ แต่โชคร้ายของคุณชายกู้ก็คือว่าที่บ้านนะคะ ทั้งคฤหาสน์ตระกูลกู้เนี่ยคือให้การสนับสนุน นางเอกของพวกเราทุกคนเลยค่ะ แต่คนที่นางเอกของพวกเรารักก่อนแต่งงานนะคะ ก็คือคุณชายเย่นะคะ แม่ทัพเย่ซืออันนั่นเอง แต่ทั้งคู่นะคะ คือเย่ซืออันกับทางกู้จิวฉือนั้น ก็คือเคยแบบเติบโตมาในสมัยเดียวกัน เอาง่ายๆอายุไล่เลี่ยกัน แต่ว่าคุณชายกู้นั้นจะไม่ชอบหน้าคุณชายเย่ เพราะว่าคือเอ่อตัวตึงนะคะของหยางโจเนี่ยก็จะมีสองคุณชายนี่แหละ แล้วคุณชายหนึ่งเป็นจอมเสเพไม่เอาถ่านนะคะ ก็คือคุณชายกู้พระเอกของพวกเรา ส่วนอีกหนึ่งคุณชายนั้นโอ้โหเก่งกาจไปซะทุกแขนงนะคะ นั่นก็คือคุณชายเย่นั่นเองนะคะ ก็ทำให้พระเอกของพวกเรารู้สึกว่าพูดไม่ค่อยดีถึงคุณชายเย่พูดด้วยความหมั่นไส้มาตลอดเวลาค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ คู่นี้เดี๋ยวในการเดินเรื่องต่อไปของ นิยายต้นฉบับนะคะ น่าจะมีแน่นอนในเวอร์ชันละครก็คือเดี๋ยวทั้งคู่เขาก็จะเป็นสหายร่วมรบกันมาด้วยนะคะ คือหันหน้าเข้าหากันแล้วก็สู้รบเพื่อประเทศชาตินี่แหละค่ะ แต่กว่าจะถึงจุดนั้นก็ต้องฝ่าฟันด่านเคราะห์กันไปก่อนนะคะ เพราะว่าคุณชายเย่ซืออันนั้นก็แบบคือเขาเป็นคู่รักในวัยเด็กของหลิวอี้หรูนะคะ แล้วเขากลับมาไม่ทัน <laughs> กลับมาไม่ทันที่จะแบบมาแต่งงานกับนางเอก นางเอกต้องไปแต่งงานเข้าตระกูลกู้ก่อนนะคะ ก็เลยมีเรื่องก่อนละกันช่วงแรกนะคะ ต่อมานะคะ ตัวละครที่น่ารักแล้วก็ดูดีอีกหลายๆตัวละครขอแนะนำตระกูลโจก่อนนะคะ โจเกาหลางแล้วก็กู้จิวซือเนี่ยก็เป็นเหมือนกับเอ่อมีฐานะนะคะ แล้วก็มีโจเย่ซึ่งเป็นลูกชายของโจเกาหลางแล้วทีนี้ค่ะทางด้านของหลิวอี้หรูนั้นสัมพันธ์กับครอบครัวนี้อย่างไรก็คือหลิวอี้หรูเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจนะคะ ก็ทำธุรกิจร่วมกันนั่นเองค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ เมื่อหลิวอี้หรูทำธุรกิจก็ได้ชักนำนะคะ แล้วก็รู้จักกับชินหวานจือ ซึ่งก็ต่อมาก็เป็นภรรยาของโจเย่ก็เลยยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แล้วก็เรียกได้ว่ามีสัมพันธ์มิตรภาพที่ลึกซึ้งนะคะ นี่ก็คือความเกี่ยวข้องของตัวละครสำคัญสำคัญค่ะ ก็ดึงดึงกันมานะคะ ทางฝ่ายพ่อของพระเอกนะคะ ก็คือตระกูลกู้เนี่ยพ่อชื่อว่ากู้หลางหัวแม่ของเขาชื่อเจียงโหลค่ะ แล้วลุงของเขาก็คือเจียงเหอนะคะ นี่คือความสัมพันธ์กันค่ะ แล้ววัยเด็กนะคะ ก็จะมีหยางเหวินเอ่อหยางเหวินชางนะคะ ก็มาเอ่อเป็นเพื่อนเล่นกับเขาด้วย แล้วก็กู้จื่อซูก็คือคนที่ฟานอี้นะคะ ต้องรับมืออยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีฉีเฟิงค่ะ ฉีเฟิงนั้นก็จะเป็นภรรยาของฟานอี้นะคะ แล้วนอกจากนี้แล้วตระกูลฟานยังมีอีกก็คือฟานฉวนนะคะ ฟานฉวนแล้วก็โจเกาหลางนั้นถือได้ว่าเป็นเพื่อนกันค่ะ นี่ก็คือความสัมพันธ์นะคะ ก็ <laughs> มีเป็นทอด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 ไปเลยนะคะ ทีนี้มาที่ครอบครัวตระกูลหลิวบ้างนะคะ พ่อแม่ของหลิวอี้หรูนั้นก็คือหลิวอี้ผู้เป็นพ่อแล้วสุวรรณ สุวรรณก็คือผู้เป็นแม่นะคะ นี้จางยั่วเอ๋อนั้นเป็นเมียน้อยค่ะ เป็นหูหยินรองนะคะ ของหลิวอี้นั่นแหละแต่ว่าทำตัวใหญ่ที่สุดในบ้านของตระกูลหลิวนะคะหลิวอี้หรูแล้วก็เย่อินนั้นเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดต่อกันค่ะเป็นเพื่อนพี่น้องที่รักกันมากๆนะคะแต่คนละสายเลือดนะคะหลิวอี้หรูนางเอกของพวกเรากับเย่อินนะคะ จากนั้นก็จะมีตัวละครที่ชื่อหวังหลงหวังหลงนั้นมักจะคอยใส่ร้ายหลิวอี้หรูนางเอกของพวกเราทุกที่ทุกเวลาที่ที่มีโอกาสเลยนะคะสำหรับหวังหลงเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วตัวละครนะคะที่อยู่รอบๆตัวของหลิวอี้หรูนั้นถือได้ว่ามีทั้งระดับที่ร่ำรวยมากกับระดับปานกลางแล้วก็ระดับแบบธรรมดาด้วยนะคะส่วนคู่ครองของเธอนั้นก็โชคดีค่ะที่ต่อมานั้นพระเอกนะคะด้วยความที่เป็นคนจิตใจดีแล้วก็จริงๆแล้วเขาเป็นคนรักดีนะคะเขาก็ปรับปรุงตัวแล้วก็มาประสบความสำเร็จแต่อย่างไรก็ตามก็มีด่านเคราะห์รอเขาอยู่นะคะด้วยความที่ครอบครัวนี้รวยมากเกินไปก็ทำให้อยากจะมีแบบเชื้อพระวงศ์ที่มายึดสมบัติไปเพื่อที่จะเอาไป สนับสนุนโครงการของพวกเขาคำว่าโครงการของพวกเขาก็คือการแย่งชิงบัลลังก์นั่นเองนะคะส่วนคู่นะคะคู่ของเย่อินนั้นซึ่งก็จะมาเกี่ยวข้องกับกลุ่มนี้ด้วยก็คือเฉินมิ่งนั่นเองค่ะเฉินมิ่งนั้นปกติแล้วนะคะก็คือได้บังเอิญช่วยเย่อินเอาไว้แล้วก็เกิดเป็นความรักขึ้นมาแต่ว่าปกติแล้วนะคะเฉินมิ่งนั้นเคยเจอนางเอกของพวกเราก่อนแล้วก็ตกหลุมรักแหละแต่อย่างไรก็ตามนางเอกแต่งงานไปแล้วนะคะเขาก็ได้แต่ตัดใจค่ะแล้วเขาเป็นคนที่รักความยุติธรรมมากแต่ก็บังเอิญนะคะไปถูกใส่ร้ายจากข้าราชการที่แบบไป ลวนลามผู้หญิงอ่ะเออท่านตุลาการไปลวนลามผู้หญิงทำให้เฉินมิ่งฆ่านะคะฆ่าเสร็จก็เลยโดนแบบว่าจะลงโทษค่ะก็เหมือนกับข้าราชการเอาเปรียบอะนะคะเอาเปรียบประชาชนทั่วไปก็เลยทำให้เฉินมิ่งนั้นหนีไปแล้วก็ไปเป็นหัวหน้าของโจรอะไรอย่างนี้นะคะแต่ต่อมาก็คือเอ่อได้ได้อยู่อย่างถูกกฎหมายเนาะตอนจบก็คือได้อยู่กินกันกับเย่อินอย่างมีความสุขนะคะส่วนทางด้านของตัวร้ายบ้างนะคะตัวร้ายในเรื่องนี้นะคะก็จะมี ย้ายร้ายแป๊บๆก็จะเป็นเย่ซืออันนะคะจะยจะร้ายแป๊บหนึ่งส่วนไอ้ที่ร้ายทั้งเรื่องก็คือลั่วจื่อชางนั่นเองค่ะซึ่งก็จะเป็นคู่แข่งในทุกๆด้านของคุณชายกู้พระเอกของพวกเรานะคะโดยเฉพาะในเรื่องของความรักแต่อย่างไรก็ตามคุณชายลั่วที่รับบทโดยหลิวเฉียวอี้นะคะหล่อทะลุจอมากๆก็มาไม่ทันอยู่ดีเพราะว่าได้เจอนางเอกก็ตอนที่นางเอกนั้นก็แต่งงานเข้าตระกูลกู้ไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะด้วยความรักแบบตัวโกงเนี่ยแบบ <laughs> ลั่วจื่อชานอย่างเงี้ยก็ทำให้ชีวิตนางเอกก็ค่อนข้างลำบากนะเพราะว่าได้ทำหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อทำร้ายหลิวอี้หรูนะคะแล้วแต่ว่าในที่สุดแล้วพวกคนร้ายก็ต้องชดใช้กรรมแล้วก็การกระทำชั่วๆของพวกเขาไปนะคะจุดจบก็จะไม่ดีค่ะสำหรับ คุณชายหลัวก็เช่นเดียวกันนะคะคุณชายลั่วลั่วจื่อชางนะคะที่รับบทโดยคุณหลิวเฉียอี้ค่ะแต่ว่าบทไม่เยอะนะคะในนิยายต้นฉบับออกมาไม่กี่ฉากเองแต่เดี๋ยวต้องดูใน ในเวอร์ชั่นละครว่าคุณหลิวเฉียวอี้ในบทของคุณชายลั่วจือชางจะออกมากี่ฉากให้พวกเราได้เห็นนะคะ แต่ว่าหล่อมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ มีเพื่อนๆท่านใดติดตามชมเรื่องนี้อยู่บ้างนะคะ ชอบหรือไม่ชอบจุดไหนก็อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นมาพูดคุยกับหวานนะคะ มีความสุขกันมากๆ และถ้าอยากให้หวานพูดถึงประเด็นไหนของเรื่องนี้ สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกหวานได้ค่ะ หวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ